ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต
ជំរាបសួរចាអស់លោកអ្នកស្ដាប់ជាទីគោរពនិងជាទីស្នេហា สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในรายการสนุกกับภาษาอาเซียน ภาษาเขมรค่ะ ตอนไปเที่ยวนครวัดนะคะ เราจะไปเที่ยวนครวัด เราได้เตรียมตัวได้รู้จักสกุลเงินต่างๆที่สามารถที่จะใช้ในประเทศเขมรได้ แต่ในบางครั้งการจะติดต่อสื่อสารหรือการจะพูดจากันนั้นอาจจะมีข้อขัดแย้งที่ต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็จะให้ท่านผู้ฟังได้เรียนรู้คำว่าแต่ ซึ่งจะเป็นคำที่เชื่อมข้อความที่ขัดแย้งกันค่ะ สมมุติว่าเราอยากทำอย่างนี้ แต่เพื่อนอยากทำอย่างนี้คำว่าแต่ภาษาเขมรจะพูดว่าอย่างไรนะคะคำว่าแต่ ภาษาเขมรออกเสียงว่า ปนแต่ ปนแต่ เสียงปอสระโอนอ แล้วก็ตอสระแอ ปนแต่ ปนแต่ แปลว่าแต่ แปลว่าแต่ว่า หรืออาจจะแปลว่า แต่ทว่าคำว่าแต่ ลองสังเกตดูในประโยคนะคะเคียมตือปนแต่บองหมื่นตือเคียมตือปนแต่บองหมื่นตือฉันไป แต่พี่ไม่ไป คือจะใช้เชื่อมข้อความที่ที่ขัดแย้งกันนะคะ หรือเป็นคนละอย่างกันนะคะ
ที่นี่
เคียมตือปนแต่บองหมื่นตือ
สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ
อ่ะฉันไปแต่พี่ไม่ไป
กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา
หรืออาจจะบอกว่า
ถนนศรีอยุธยา
ลูกสาว
ด้วยระบบ เอฟเอ็มความถี่เก้าสิบสองเมกะเฮิรตซ์
ไม่อยากกินไข่เจียวแต่ว่า
พร้อมทางอินเทอร์เน็ต
ต้องกิน
ที่ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทยดอทเน็ต
ประโยคนี้ยาวนะคะ ลองเรียบเรียงว่าถ้าจะพูดบอกว่า ลูกสาวเนี่ยไม่อยากกินไข่เจียว แต่ว่าต้องกิน ประโยคภาษาเขมรจะพูดว่าอย่างไรนะคะកូនស្រីមិនចង់ញ៉ាំពងចៀន ប៉ុន្តែត្រូវញ៉ាំកូនស្រីមិនចង់ញ៉ាំពងចៀន ប៉ុន្តែត្រូវញ៉ាំកូនស្រីก็แปลว่าลูกสาว มึนจ้องยำ ไม่อยากกิน โปงเจียน โปงเจียนก็คือไข่เจียว ลูกสาวไม่อยากกินไข่เจียว ปนแต่เตรวยำ แต่ว่าต้องกินอ่ะปนแต่นะใช้เชื่อมความที่ขัดแย้งนะคะ หรือประโยคบอกว่า ไม่มีปลา แต่มีเนื้อหมูและไข่ไก่ค่ะ ไม่มีปลา แต่มีเนื้อหมูและไข่ไก่ ทบทวนคำศัพท์จากท่านผู้ฟังอีกแล้วนะคะ ข้อความนี้จะพูดว่าอย่างไรคะ ไม่มีปลา แต่มีเนื้อหมูและไข่ไก่ អត់មានត្រី ប៉ុន្តែមានសាច់ជ្រូកនិងពងមាន់ អត់មានត្រី ប៉ុន្តែមានសាច់ជ្រូកនិងពងមាន់ ត្រីแปลว่าปลา សាច់ជ្រូកแปลว่าเนื้อหมู ពងមាន់แปลว่าไข่ไก่นะคะไม่มีปลา แต่มีเนื้อหมูและไข่ไก่ หรืออาจจะแปลว่าแต่ทว่าแต่ว่าก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะ ส้มจุ่มเรียบเลียจ้า
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต